5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ เมื่อวานนี้นะครับ Time Frame Day เนาะได้มีการเปิดแท่งเขียวขึ้นมานะครับ แล้วกลืนกินแท่งแดงก่อนหน้า บ่งบอกนะครับว่า เอ้ย ฉันจะไม่กลับตัวลงนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Time Frame 1 ชั่วโมงกันดีกว่าว่าวันนี้จะเทรดยังไง ก็เมื่อวานนี้เนาะเราได้ให้โซนแนวรับแนวต้านไปนะครับ ก็โซนแรกของเรานะครับคือโซน 49 นะครับถึง 53 เนี่ยนะครับ ราคานะครับไม่ได้มีการหยุดพักแต่อย่างใดเนาะก็คือขึ้นมาแตะแล้วก็ชะลอนิดหน่อย ก่อนที่จะมาขึ้นมาที่อีกโซนหนึ่งครับบริเวณนี้คือ 2666 นะครับจนถึง 2672 เนาะ อาจจะมีไส้ฉลับไป 73 บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราเผื่อไว้ 200-300 จุดเนี่ยเราก็ยังไม่โดน SL นะครับ ก็คือราคาเนี่ยมาแตะที่โซนถัดไปนะครับ แบบนี้โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนกันนิดหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้เราจะ ซื้อนะครับ หรือว่าขายที่บริเวณไหนได้บ้างนะครับ ก็ทั้ง buy ทั้ง sell เนาะ แรกสุดก่อนเลยนะครับ โซนบนนี้นะครับ เป็นแนวต้านสำคัญของเรานะครับ all time high ของเราเนาะ 2,676 นะครับ จนถึง 2,685 ครับอันนี้ยังเป็นแนวต้านสำคัญของเราเหมือนเดิมนะครับ ส่วนแนวรับของเรานะ ต้องเป็นแนวรับที่ราคาส่งขึ้นไปใช่ไหมแล้วมันมีแนวรับไหนบ้างล่ะที่ส่งราคาขึ้นไป มันคือก้อนนี้ครับ มันคือก้อนนี้เลย มันคือช่วงข้างล่างนี้นะ เนี่ย มันคือช่วงนี้เลยนะครับ ช่วงที่ราคาถูกส่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับจะเป็น demand ให้กับเราเนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้ก่อน ตรงนี้จะเป็น demand ของเรานะครับ ก็คือ 2,629 นะครับ จนถึง 2,635 นะครับ อันนี้จะเป็น demand ให้กับเรา เพราะฉะนั้น ถ้าใครนะครับจะ buy ตรงนี้เนาะ จะ buy ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ อาจจะต้องยอมรับความเสี่ยงนิดนึงนะ เพราะว่า stop loss เนี่ยที่ make sense เนี่ยมันจะไกลมากๆนะครับ เนี่ย ถ้าคุณมา stop loss ตรงนี้นะสมมติว่าเข้าตรงนี้ buy เนาะ stop loss ก็ ต้องประมาณไส้เนี่ยครับ2647 มันก็ยังจะไกลอยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรามองเห็นนะครับว่ามันจะเป็นช่วง range กว้างประมาณนี้เลยนะครับ ต้านแรกนะ2677 นะถึง2686 นะครับ ผ่านไปได้มีโอกาสไปที่ 2,700 นะครับ แนวรับแรกของเรานะ2,629 นะครับ จนถึง 2,634 ถัดมาของเราเนาะแนวรับถัดไปคือ 2,612 เนาะ13 เนี่ยมาเนี่ยถึง 17 นะครับ ถ้าหลุดไปได้ก็คือ 2,606 2,605 นะครับ แนวรับของเรานะ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน วันนี้อาจจะเสียงแปลกๆนิดนึงนะ โอเคครับ ปุ๊บ เบื้องต้นนะเรามองราคาประมาณนี้ครับทุกคน ฟึบ เดี๋ยวผมแก้ลูกศรให้อีกทีหนึ่งนะมันจะได้ดูง่ายๆนะครับ ชึบแบบนี้โอเค เพื่อนๆก็จำโซนราคากันไว้แล้วกันนะครับ สำหรับบทวิเคราะห์วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Duotrader ด้วยนะครับ และใครต้องการพูดคุยกับพวกเรา Duotrader สามารถทัก Line @duotrader มาคุยกันได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ